จองเข้ามาแบบออนไลน์นะครับไม่เห็นรถก็ใช้การถ่ายรูปนะครับส่งวิดีโอ
รับประกันคุณภาพตรงปกครับผม
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องซันมากนะครับที่ใช้บริการเรานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้พบกับเราเพจชะนีขายรถนะครับวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันดีนะครับที่มีการอนุมัติเคสมานะครับนั่นก็คือเจ้า Isuzu Dmax คันนี้นั่นเองนะครับต้องขอบอกก่อนนะครับว่าที่มาที่ไปลูกค้าเคสนี้นะครับผมก็อยู่ไม่ไกลจากเต็นท์นะครับแต่ด้วยสภาวะปัจจุบันนะครับโควิดนะครับก็ทำให้เราเนี่ยต้องรู้จักระยะห่างกันเนาะก็เลย เป็นการซื้อขายแบบออนไลน์กันนะครับเคสนี้ต้องบอกก่อนนะครับลูกค้าเป็นพนักงานประจำด้วยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวเท่าไหร่นะครับเพราะวันหยุดก็อยู่กับ คนที่เขารักนะครับผมแล้วก็ไปใช้เวลาร่วมกันอะไรอย่างนี้เนาะนานๆหยุดทีนะครับก็เลยไม่มีเวลาเข้ามาดูรถคันนี้นะครับเราก็เลยใช้การช่องทางออนไลน์นะครับนั่นคือการถ่ายรูปให้เพิ่มเติมให้ลูกค้าดูนะครับถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูนะครับหรือแม้กระทั่งวิดีโอคอลนะครับจนลูกค้ารู้สึกถูกใจพึงพอใจนะครับตอนสุดท้ายเนี่ยลูกค้าก็จองเข้ามานะครับหลังจากจองนะครับผมก็มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับเดินทางไปเซ็นให้ลูกค้าถึงที่นะครับเซ็นเสร็จไม่เกิน2วันรู้สึกว่าเซ็นตอนเช้าไม่เซ็นตอนเช้าปุ๊บช่วงเย็นนะครับลูกค้าอนุมัติเลยนะครับเคสนี้นะครับลูกค้าอนุมัติเลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยเป็นฤกษ์รับรถของทางลูกค้าเขานะครับวันที่1ตุลานะครับก็เลยมารับรถเจ้าคันนี้ไปนะเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะนำเจ้า Isuzu Dmax คันนี้นะครับไปส่งมอบไปถึงมือลูกค้านะครับเดี๋ยวเราไปชมความรู้สึกลูกค้ากันนะครับว่าการบริการของเรานะครับผมความรู้สึกแรกที่ได้เห็นรถตัวเป็นๆนะครับสวยถูกใจลูกค้าไหมนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับไปกันครับออกเดินทางลุย สวัสดีนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้พบกับเรานะครับเพจชะนีขายรถนะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเรามาถึงที่แล้วนะครับ ที่ห้างสยามพารากอนนั่นเองนะครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นะครับ น้องซันกันดีกว่านะครับ ลูกค้าของเรานะครับ สวัสดีครับน้องซันครับ
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตสอบถามหน่อยนะครับ ก็วันนี้น้องซันได้เห็นรถตัวเป็นๆแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับรถคันนี้สวยถูกใจน้องซันไหมครับ
ก็สวยถูกใจครับผมประทับใจครับ
ตก นะฮะแล้วสภาพเป็นไงสวยถูกใจตรงปก
ตรงปกกับที่ดูไว้ใน
รูป
ไลน์ในเพจ
ครับผม
ครับ
อย่างที่บอกนะครับเคสน้องซันนี้นะครับ จองเข้ามาแบบออนไลน์นะครับ ไม่เห็นรถตัวเป็นๆถูกไหม
ครับผม
แล้วก็ทางเราก็ใช้การถ่ายรูปนะครับ ส่งวิดีโอนะครับ จนน้องซันประทับใจก็เลยจองเข้ามาใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
แล้วก็หลังจากจองเข้ามานะครับ อย่างที่บอกนะครับ ช่วงนี้โควิดนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกน้องซันเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับทำงานบริษัทนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่มาดูรถนะครับ ก็ทางเรามีบริการไฟแนนซ์ด้วยเนาะ
ครับ
เป็นไงบ้างครับเซ็นถึงที่
ถึงที่ถึงบ้านเลยครับผม
นั่งรออย่างเดียวเลยเซ็นอย่างเดียวส่งเอกสาร
<laughs> ครับ ครับผม
แล้วก็ผ่านไปไม่เกิน 2-3 วันเนาะ
ครับ
วันเดียวเองด้วยซ้ำส่งตอนเช้า
วันเดียววันเดียว ครับ
ส่งงานตอนเช้าตอนเย็นรู้สึกอนุมัติมาเลย
ครับผม
นะครับได้รับรถเลย แต่ว่าวันนี้เลิกออกวันที่1 ตุลาพอดี
ครับผม
นะครับ ก็เลยมานัดรับรถกันที่ทำงานนะครับ ขนาดมาส่งรถยังมาส่งที่ทำงานนะครับ ดูนะครับ น้องเขา
<laughs>
งานเขาเยอะจริง ๆ นะครับก็เดี๋ยวอาจจะขอให้น้องซันช่วยแนะนำเพื่อนๆที่สนใจออกรถมือสองกับเพจชะนีขายรถหน่อยนะครับผม
ครับ ครับผมใครต้องการรถสวยๆก็ติดต่อเพจชะนีขายรถได้นะครับ รับประกันคุณภาพตรงปกครับผม
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องซันมากนะครับ ที่ใช้บริการเรานะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
ซื้อขายรถยนต์กับชะนีขายรถด้วย 5 ขั้นตอนง่ายๆกันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ พิมพ์คำว่าชะนีขายรถเข้าไปใน Google YouTube หรือ Facebook นะคะ ขั้นตอนที่ 2 เลือกรถที่ชอบถูกใจ และโทรมาหาเราให้เราวิดีโอคอลไปหาเพื่อที่จะชมรถกันแบบสดๆ เรียวๆ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ โอนเงินจอง ส่งสลิปยืนยัน พร้อมสำเนาบัตรประชาชนมาให้เรานะคะ ขั้นตอนที่ 4 เราจะจัดหาไฟแนนซ์ไปบริการถึงบ้านหรือที่ทำงาน และขั้นตอนที่ 5 ค่ะ เมื่ออนุมัติปุ๊บ เราก็ไปส่งรถให้ถึงหน้าบ้านคุณเลยนะคะ
ชะนีขายรถเยี่ยม